ค่าที่แพงมากค่ะตารางเมตรละ250คือมันไม่ไหวแล้วค่ะมันแพงเกินไปอ่ะเราสู้ไม่ไหวไหนจะค่าใช้จ่ายทางบ้านอีกอะไรอีกอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเริ่มเก็บปรับราคามานานยังไง
มีนา
ตั้งแต่เดือนมีนาจ้ะ
ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะมันขายของไม่ดีอะค่ะมันเงียบ แล้วแบบมีกดดันหลายเรื่องไงแบบ
กฎระเบียบเดี๋ยวสร้างอันนู้นขึ้นมานี่ขึ้นมา
หลายอย่างนะคะกฎระเบียบเยอะมากจน
เหมือนแกล้งกันนะ
รับไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยเหลือเรื่องนี้แหละค่ะเกี่ยวกับ การเก็บเงินตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือให้น้อยลงหน่อยแบบให้เราอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่คือตอนนี้มันอยู่ไม่ได้ <chuckles> มันไม่ไหวใช่
คืออย่ามี ให้มีความเป็นธรรมนะ
ต่างกันเยอะครับ
ครับ
อย่างสมัยก่อนเนี่ยคือว่าท่านเจ้าวาด องค์เก่าเนี่ยคือท่านบอกว่าไม่ต้องเก็บก็ได้คือให้แม่ค้าทำมาหากิน แต่คือก็มีการจัดเก็บแต่ไม่ได้มากขนาดนี้คือว่าช่วยเหลือกันแต่พอมาเจ้าวาดเนี่ย คือให้จัดเก็บเป็นรายเดือน แล้วทำให้ว่าตารางเมตรละ250 บาท มันทำให้ก็ งงกันว่านี่เป็นพื้นที่วัด หรือว่าเป็นพื้นที่ของเอกชนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ มันไม่น่าจะเก็บแพงขนาดนี้
อันนี้ยังไงบ้าง
ก็คือมาดูแลเรื่องเงินวัดเงินตลาด ครับผม เพราะว่าผมมองดู แล้วมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอ่ะคือเหมือนมา ทำให้เขาลำบากเขาอยู่กันมาก่อนไม่มีปัญหานะครับ ขายของกันไม่มีปัญหา ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ก็แบ่งพรรคแบ่งพวกกันด้วย ครับผมไม่ทราบเลยเพราะว่าไม่มีการชี้แจงนะครับการเก็บเงินตลาดไปเนี่ย ไม่มีการชี้แจง ว่าเอาเงินไปทำอะไรบ้างตรงไหน
ปัจจุบันนี้ก็คือ 3,000 ค่ะถ้าร้านเล็กๆอย่างเงี้ยนะร้านโต๊ะเล็กๆนั่น600ถ้าเต็นท์ข้างหน้าเนี่ย 1,000 บาทแต่ถ้า3 คูณ 3เป็น 1,500
ต่อวันหรือต่อเดือน
ต่อเดือนค่ะ
อ๋อ
ค่ะแต่คือ ต้องมาดูวันธรรมดาเพราะวันธรรมดาแทบจะไม่มีคนเลย
อ๋อ
เงียบมากบางวันเนี่ย ขนาดหนูร้านใหญ่เนี่ย100-200พูดแล้วน้อยใจ
ร้านอื่นโดน
มีค่ะ เนี่ยร้านนี้ 4,000 พวกนั้น 4,000 3,000 ตามสเต็ปเขาพูดว่าร้านข้างหน้าเป็นที่ทำเลทอง
อ๋อ
มาแก้ไขก็คือแบบว่า ให้ค่าเช่าถูกหน่อยแล้วน้องไม่อยากให้มีคนมาจัดแบบอย่างนี้ถ้าให้เทศบาลก็คือเทศบาลมาจัดเองอะ อย่าให้คนภายนอกเข้ามาจัด คือมันจะมีคนภายนอกเข้ามาจัด เหมือนเหมาพื้นที่ โอ้หลายร้านค่ะเยอะแต่พวกที่ร้านแพงๆน่ะมีเยอะค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มจัดให้จากที่มันสเปะสปะ ก็จะจัดให้มันเป็นระเบียบมากขึ้น แล้วก็ใช้ ออกกฎระเบียบคือกฎระเบียบที่ทำมา เดิมแล้วก็ทำให้มันรัดกุมขึ้น
อาทิเช่นครับท่านครับ
อย่างเช่นอย่างพวกร้านค้าที่ ล้ำออกมาทางเท้าเนี่ยเราก็จะจัดให้อยู่ในเส้น ให้กรรมการเขาคอยดูแลให้อยู่ในเส้น ร้านค้าที่มีปัญหากันทะเลาะเบาะแว้งกันก็ ถ้าทะเลาะกันถึงขั้น อาตมาต้องลงไปดูเองก็จะเชิญออก ตั้งแต่ถ้าโยมไปเดินดูเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่หอกองไปจนถึงสุดวัดก็ตรงติดกับวัดสันเจ้าเนี่ย
ครับ
ตรงนั้นจะมีคนอยู่เดินผ่านเยอะ
อือฮึ
พอมีคนเดินผ่านเยอะเนี่ยก็จะเก็บตามพื้นที่
อือฮึ
แล้วแต่ว่าแต่ละร้านเนี่ยพื้นที่ขนาดไหน
อืม
ตารางเมตรละ 250 ต่อเดือน ที่ว่าค่าที่เยอะก็เพราะว่าร้านเขาตั้งใหญ่ พอเขามาบ่นว่าค่าที่แพงก็บอกว่าให้ขยับร้านให้เข้าให้เล็กลงเขาก็ไม่ขยับ
อืม
นี่ของเราก็จะเก็บอยู่ประมาณนี้ ส่วนด้าน ในศาลาที่มีเต็นท์สีขาวๆอยู่นะ ล็อกหนึ่ง 1,000 บาทต่อเดือน
อ๋อครับ
แล้วก็ด้านนอกเนี่ยทางด้านนอกตั้งแต่ทางเข้าวัดมาเนี่ยก็500 บาทต่อเดือน
อืม
ก็ยังตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่ว่าเรา เริ่มปรับปรุงจากเดิมแต่ที่มันสเปะสปะ ก็พยายามเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ พอเก็บข้อมูลไปแล้วเนี่ย ก็จะ พยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆโยมไม่มือมันยังไม่คงที่
อืม
อย่างไอ้พวกราคาพวกอะไรนี้มันยังไม่คงที่ เราก็ยังมีการปรับปรุงไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันไม่มีรูปแบบตายตัว
หรือยังไงครับ
เพราะว่าไอ้ที่มาขายของกันเนี่ยส่วนใหญ่นะจะมาแต่เสาร์อาทิตย์ วันธรรมดามากันไม่กี่เจ้า นะที่มากันไม่กี่เจ้า เพราะว่ามันมีอย่างนี้คุณโยม มีพ่อค้าบางท่านเนี่ย บอกว่าค่าที่แพง แต่ว่าไปขายที่อื่นน่ะ แค่ไปวันธรรมดาเนี่ย5 วันเนี่ย ค่าที่อาทิตย์หนึ่งเยอะกว่าที่จ่ายให้ที่วัดนี้อีก